เมนูเด็ดทำง่ายกำไรงาม ที่แม่จะมาเคาะต้นทุนวันนี้ก็คือ ตับไก่ปิ้งกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด ตับไก่ปิ้งสูตรนี้แม่หมักตับและปิ้งจนนุ่มกำลังดี ยิ่งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ยิ่งลงตัวสุดๆ ต้นทุนไม้ละ สี่บาทห้าสิบสตางค์ ใครอยากทำขายเป็นอาชีพเสริม มาดูวิธีการทำกันค่ะ แม่เริ่มจากแช่ไม้ปลายแหลมในน้ำเปล่าเพื่อไม่ให้ไม้ไหม้ตอนปิ้ง นำแป้งมันสำปะหลังคลุกเคล้ากับตับไก่ให้ทั่วนำไปล้างในน้ำเปล่าจนสะอาด หั่นตับไก่ให้เป็นชิ้นเตรียมไว้ จากนั้นปั่นรากผักชี กระเทียม พริกไทยให้ละเอียด ผสมสามเกลอที่เตรียมไว้ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และน้ำตาลปี๊บ คลุกเคล้าพอเข้ากัน ใส่ตับไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ระหว่างนั้นก็ทำส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่ว โดยใส่น้ำเปล่า เนื้อมะขามเปียก ต้มพอเดือด ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา คนเล็กน้อย รอให้เดือดอีกครั้ง เบาไฟ เคี่ยวพองวด กรองน้ำมะขามเปียกให้เหลือแต่น้ำ ใส่พริกป่น คนให้เข้ากัน ใช้ไม้ปลายแหลม เสียบตับไก่ นำขึ้นย่างบนเตาไฟ คอยพลิกให้สุกทั้งสองด้าน ยกออก จัดเสิร์ฟ พร้อมโรยผักชีฝรั่งบนน้ำจิ้มแจ่ว มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ตับไก่ปิ้งสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไม้ ต้นทุนไม้ละ สี่บาทห้าสิบสตางค์ ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่ไม้ละ สิบ บาท ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย ส่วนน้ำจิ้มแจ่ว แม่ทำได้ประมาณ หกร้อย กรัม ต้นทุน สามสิบสี่ บาท อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้ได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ